ครับก็มาพบกับช่างชุนโมดิฟายฮะอันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนซีล เพลาปั๊มขาวของรถไถฟอร์ดนะฮะอันนี้เราก็ ซื้อซีล ฮะมาเปลี่ยนครับ เพราะว่าน้ำมันปั๊มขาวมันไม่มีนะฮะอันนี้ก็ ยางมันแข็งนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนซีลใหม่ฮะ แล้วก็มันจะรั่วอีกตัวก็จะเป็นตัวแกนคันเร่งฮะตัวเนี้ย สองฝั่งเลยแล้วก็อีกด้านบนก็คือตัว ดึงดับนะ ก็จะเป็นโอลิงเล็กๆอย่างเงี้ย นี่ก็แข็งโป๊กเลย ซึ่งก็จะอยู่ในเนี้ยมีข้างละสองตัวนะอันนี้ก็เปลี่ยนโอลิงเอาอย่างดีใส่ไปเลยฮะ มันก็น้ำมันที่อยู่ในปั๊มมันก็จะไม่รั่วออกมาเพราะตัวนี้ไม่มีน้ำมันเลี้ยงฮะ ไม่มีน้ำมันเครื่องต่อเข้าฮะ อันนี้ใช้วิธีมันเป็นรุ่นที่ต้องเติมน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็เปลี่ยนถ่ายพร้อมกับน้ำมันเครื่องครับตัวนี้ นี่ก็ แล้วเราก็จะเปลี่ยนฝาปั๊มไป ใส่ใส่ซีลเข้าไปที่ฝาปั๊มตัวนี้ ก็จะอยู่กันอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นดุม หน้าแปลนดุมที่ไปเข้ากับเฟืองนะ